แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงดินแดนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ บริเวณประเทศอิสราเอลและปาเลสไตน์ซึ่งมีความสำคัญต่อศาสนาอับราฮัมสามศาสนา ได้แก่ ศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม สาเหตุของความศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากความสำคัญของกรุงเยรูซาเล็ม มีความสำคัญทางศาสนาทั้งสามศาสนามาเป็นเวลานาน กรุงเยรูซาเล็มมีอายุเก่าแก่ถึง 4,000 ปี มีกำแพงเมืองโบราณหลงเหลือจนถึงปัจจุบัน ยุคสงครามครูเสดใช้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสาเหตุในการยึดคืน เพราะเป็นดินแดนที่มีความหมายต่อพันธสัญญาใหม่ ดินแดนบริเวณนี้เป็นดินแดนแห่งความขัดแย้งระหว่างอาหรับและอิสราเอล ปัจจุบันเกิดการสู้รบเพื่อแย่งชิงจนเกิดสงครามขึ้นระหว่างกลุ่มฮามาสและอิสราเอล